ถึงแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ผู้ที่ถูกทำร้ายในความสัมพันธ์นะคะ คือก่อนอื่นเลยที่จินมาทำคอนเทนต์เนี้ย เพราะว่าจินเห็นเพื่อนในโซเชียลหลายคนนะคะกำลังอยู่ใน status นี้ แล้วก็ ในฐานะที่จินเคยอยู่ใน status แบบนั้น จินอยากจะมาพูดในมุมมองของจินว่าตอนนั้นอ่ะจินรู้สึกอะไร รู้สึกยังไง แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันมาได้ยังไงนะคะ ขั้นแรกหรือลำดับแรกที่จะทำให้เรา move on นะคะ ก็คือเราจะต้องยอมรับความจริงนะคะ มองทุกอย่างให้มันเป็น fact เป็นเหตุ เป็นผล เอ่อ แน่นอนว่าตอนนั้นที่เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ เราจะค่อนข้างใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำ จะอยู่ในห้วงอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ คือถ้าเรายังไม่ตกตะกอนในตัวเอง ยังไม่แน่ใจในผลลัพธ์ ให้เราอย่าเพิ่งทำอะไรค่ะ ให้เรากระจ่างในทุกๆอย่างก่อน แล้วเราค่อยเลือกว่าเราจะเริ่มทำอะไรหรือพูดอะไร คือจินพูดตอนนี้มันฟังดูง่ายนะคะ เพราะว่าจินก็ใช้เวลาเกือบสามปีเลยในการที่จะมานั่งพูดอยู่ตอนนี้นะคะ คือในตอนนั้นที่เลิกคบหนึ่งปีนะคะ เอ่อ จินไปเจอเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่มัน trigger จิน จินก็ยังร้องไห้อยู่นะคะ หรือว่าตอนนั้นที่คบสองปีแล้ว จินคิดว่าจินเข้มแข็งแล้ว move on แล้ว แต่ว่ามันก็มีวันหนึ่งนะคะ ที่จินฝันถึงเหตุการณ์ช่วงนั้นนะคะ มันก็ทำให้จินตื่นขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าอ้าวตัวเองร้องไห้เสียน้ำตากับเรื่องนี้อยู่เลยนะคะ มันทำให้จินเข้าใจว่า อ๋อ จริงๆแล้วที่เราต้องเยียวยาคือ จิตใจข้างในของเรานะคะ เราจะต้องไป healing มันในปมในต้นเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จินอยากจะบอกทุกคนก็คือแน่นอนว่าการยุติความสัมพันธ์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ มันกลายเป็นปมปมหนึ่งในจิตใจของเรานะคะ เป็นบาดแผลแล้วก็มีความตื้นลึกนะคะ ยิ่งอย่างจินเนี่ยมีการสวมหมวกในการเป็นพ่อแม่ด้วย มันก็จะยิ่งดีฟลึกลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการเยียวยาในการเข้าใจตัวเองค่ะ มันจะทำให้เราค่อยๆกระเทาะออกแล้วก็รักษาใจตัวเองได้ ส่วนวิธีที่เป็นวิธี action ในการเริ่มต้นทำของจินในช่วงแรกนะคะ ก็คือจินตัดช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะคะ ทั้งบล็อกแล้วก็ unfollow นะคะ แล้วก็เป็นการพูดคุยกันผ่านคนกลางค่ะ แต่พอเราสงบจิตใจเราได้แล้วนะคะ เราก็สามารถ unblock ได้นะคะ แต่ว่าเรา อยู่ห่างกันให้มากที่สุดจะเป็นการ non toxic ที่สุดค่ะ แล้วก็เราใช้ชีวิตประจำวันให้เหมือนปกตินะคะ ทำตามรูทีนเดิม คือจินไปเจอคำหนึ่งของรายการพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะ พี่อ้อยพูดไว้ว่าให้เราใช้ชีวิตไปทีละวัน รอดไปทีละวันนะคะ และแน่นอนว่าเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่จินย้อนคิดย้อนไปถึงวันนี้ที่จินคิดย้อนไปถึงวันนั้นนะคะ ว่าช่วงที่จิน ยุติความสัมพันธ์อะคือมันเป็นช่วงที่เพลงของพี่เจฟซาเตอร์ดังนะคะ เพลงแบบลืมไปแล้วว่าลืมยังไงอะคือตอนนั้นบ่อน้ำตาตื้นมากทุกครั้งที่แบบเปิดเพลงนี้ฟังก็คือจะร้องไห้ร้องไห้ตลอดเวลา นั่งในรถก็ร้องไห้ทำงานก็ร้องไห้คือแบบใครที่ผ่านมาเห็นเขาก็คงแบบ อันนี้เป็นอะไรร้องไห้อะไรตรงนี้ทำ เอ็ม วี อะไรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอแบบ กลับมาย้อนคิดวันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออการเป็นแบบนั้นน่ะมันดีแล้วนะคะ คือการที่เราเสียใจเราก็ต้องรับรู้ว่าเราเสียใจ เราร้องไห้เราก็แค่รู้ว่าเราร้องไห้ เราก็สามารถจมดิ่งกับความสัมผัสความรู้สึกตรงนั้นได้เลย การที่เราหลีกเลี่ยงแล้วก็หนีความรู้สึกเราไปเรื่อยๆอะแบบนั้นมันจะทำให้แผลเรานานมากกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จินอยากจะพูดก็คือ เอ่อ การที่ เราเลิกกันนะคะ มันอาจจะเป็นการ มันอาจจะเหมือนเขาเอามีดมาแทงเราใช่เปล่าคะ แล้วมันเป็นบาดแผล แต่จริงๆแล้วอะที่เราแบบ move on ไม่ได้สักทีอะไม่ใช่เพราะว่าเขาเอามีดเล่มนั้นมาแทงเรา ตลอดเวลานะคะ มันเป็นตัวเราเองต่างหากที่หยิบมีดเล่มเดิมนั้นที่เขาแทงเราแค่ครั้งสองครั้งอะมาแทงตัวเองเป็นร้อยเป็นพันครั้งในการคิดวนลูปซ้ำๆไม่ไปไหนสักทีนะคะ พอจินรู้ถึงตรงนั้น กลับมาฮีลตัวเองใน inner self นะคะ กลับมา เรียนรู้วิธีพัฒนาตัวเองแล้วก็ ยอมรับความเป็นตัวเอง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในในเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ จนจินตระหนักได้ว่า แค่เราหันกลับมาโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองอะ แค่นั้นมันก็ มันก็เพียงพอแล้วนะคะ คือมันไม่มีใคร perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะคะ ให้เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจตัวเอง พัฒนาตัวเองไปทีละนิด ทุกๆคนนะคะมีคุณค่าในแบบของตัวเอง แล้วก็มีความสุขใน way ของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องยึดติดกับใคร ไม่ต้องคาดหวังกับใครนะคะ พยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานนะคะ แค่เราทำสิ่งดีๆต่อเนื่องเพิ่มอีกหนึ่งวัน นั่นก็นับเป็น เวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานของเราแล้วนะคะ ถึง แม่เลี้ยงเดี่ยวทุกๆคนที่เป็นแบบจินนะคะ คือ เราไม่จำเป็นต้อง ไปคาดหวังในการมีรักครั้งใหม่ หรือคาดหวังความรักจากใครก็ได้นะคะ ความรักอะมันเริ่มต้นจากตัวเองได้ คือการที่เรามีอีกคนเข้ามาในชีวิตมารักเราอะมันคือโบนัส มันคือของแถมนะคะ แต่ว่า รักแท้รักเดียวรักจริงๆ ก็คือการที่เรารู้จักรักตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะดีขึ้นแน่นอนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ